Están a tope. Se ha hablado mucho durante las horas previas al encuentro sobre Fernando Torres.
ก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง iEDeFootball นะครับผมวันนี้ก็เป็นการลงแรงครับผมลง ranking อีกแล้วครับผม อยู่ในช่วงระหว่างจับคู่นะครับผม อ่าจับได้แล้วครับผมแรงหนึ่งพันสามร้อยสิบห้าครับผม กับชื่อทีมไอเฮียตู่นะครับผม ผมก็คงยังใช้แผนเดิมครับเป็นแผนห้าสามสองแบบเคาน์เตอร์ครับเป็น แผนประจำตัวครับผมเป็นโลโก้ประจำตัวเลยคือห้าสามสองครับ ยังไม่เปลี่ยนแผนอื่นนะครับ เนื่องจากกำลังปั้นแผนอยู่ครับตอนนี้ ปั้นไว้สองแผนครับตอนนี้เดี๋ยวยังไงถ้าปั้นถ้าลองเล่นแล้วเข้ามือนะครับ เดี๋ยวผมจะ เล่นแล้วมาลงคลิปให้ดูนะครับ ว่ามันจะรุ่งหรือมันจะร่วงนะครับผมก็เจอกับแผนสี่สามหนึ่งสองครับ ไอคอนก็เกือบเต็มทีมเหมือนกันครับผม เดี๋ยวมาดูกันในเกมครับว่าระหว่างห้าสามสองกับสี่สามหนึ่งสองครับใครจะล่วงใครจะลุ่งครับผม มาแล้วครับ
Saludos y bienvenidos a todos a un estadio que podríamos considerar
เจ้าบ้านครับ ไอ้เฮียตู่นะครับผม กับทีมเยือนนะครับ
el paraíso del fútbol.
ไอเอสอีฟุตบอล
Las condiciones climatológicas no podrían ser mejores, así que las llamas de la expectación están a tope.
มันอยู่ที่เ ฟอร์นันดอตอเรส เวล่าชิงมาแอนดี้
Se ha hablado mucho durante las horas previas al encuentro sobre Fernando
โค เบอร์แคม ไอ้เบคแคมไม่ใช่เบอร์แคมโอ้โหแล้วเกือบโดนครับลูกนี้ โอ้โห
¡Qué providencial parada!
ดูเฟอร์นันโดตอเรสยิงลูกนี้จอๆ
Ha demostrado su gran calidad con esa parada típica de un portero con instinto.
ครับนอยเออร์ ล้มตัวปัดไว้ได้ครับผม จะโดน ลูกมุมหรือเปล่าแล้วเปิดแล้วครับลูกนี้โอ้โหสไลด์ครับผม
Y el árbitro la señala.
โอ้น่าจะเสียฟาวล์หน้ากรอบเขตโทษหรือเปล่าครับแบบนี้ ไม่น่ารอด ครับผมโอ้เสียฟาวล์แน่นอน
Al final, la falta de concentración y de comunicación ha provocado que hayan tenido que recurrir a esa falta.
โอ้ แล้วเป็นระยะทำการของ เบคแคมด้วยครับ
Pueden dar tantas facilidades al rival.
เบคแคมอยู่ที่บอลนะครับ
Si no, podríamos seguir viendo acciones como esta.
ผมย่อง ย่อง ย่องย่องเข้ามาแล้วปั่นลูกนี้ก็โอ้โหข้ามคานออกไปครับผม
¡Ha fallado, pero por muy poco!
ยังครับ ยังไม่เสียประตูครับยังรอด อยู่ครับยังยังรอด
Fíjate el disparo tan ajustado que ha estado rozando el palo, pero bueno.
อยู่ครับสองจังหวะนี้ ยังรอดอยู่ครับผม ยังไม่เสียยังไม่เสียประตูนะครับ มาดูเกมกันต่อนอยเออร์เปิดขึ้นมาให้เบคเคนบาวเออร์ วิเอล่า เมสซี่ครับ
Messi.
ที่เบคแฮม
Beckham.
เปิดที่ ฟอร์รันติดครับผมโดนดักได้
¡Qué bien la ha peleado! Se ha quedado con la pelota.
แล้วโดนสวนอีกแล้วครับจังหวะนี้แอนดี้โคยิงลูกนี้โอ้โหนอยเออร์ก็ยังปัดไว้ได้ครับผม โอ้ยังเซฟไว้ได้ครับผมโอ้คาร์ลอสเปิดลูกอ้าว เกือบเสียบอลครับผมคาร์ลอสลูกนี้จะเล่นสั้น อยู่ที่คาฟู
Cafú.
เปิดเข้ามาให้แคมเบล
Campbell.
เมสซี่ เบคแฮมที่เมสซี่อีกที
Una exhibición de toque.
ที่ฟอร์รันไม่ถึงอีกแล้วครับผมโดนดักได้ครับเปิดบอล ยาวสวนมาตรงนี้ดักไว้ได้เหมือนกันครับผม
Espectáculo para la grada.
บอลอยู่ที่คาฟูครับผม เปิดกลับเข้ามาให้เวล่าเบคแฮม
Beckham.
ไปที่เมสซี่ ที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดจะชิงกับฟอร์รันโอ้โหไม่ถึงโดนดักได้อีกแล้วครับผม
Vieira.
มาแล้วเบคแฮมเปิดยาวลูก
Prefiere jugar en largo.
นี้แอนดี้โคทันไม่ทันถึงด้วยครับ
Parece que sale de esa.
เบียดอยู่ไม่อยู่มาที่เฟอร์นันโดโตเลสโอ้โหเกือบกำลังจะง้างครับผมดักไว้ได้ ไปแล้วครับ คาร์ลอสพาบอลขึ้นมา
Roberto Carlos.
อ้าวโดนดักได้อีกแล้วครับผม แล้วเฟอร์นันโดตอเลสชิงลูกนี้ไม่ถึงแอนดี้โคครับ คาร์ลอสชิงกลับไปแคมเบล ปูโย ไปที่คาฟู ตบเข้ากลางมาให้ที่เมสซี่ครับผม
De momento, ningún equipo ha sido capaz de abrir la lata.
ที่เบคแฮม เบคแฮม ให้กับฟอร์รันลูกนี้จะชิงได้ไม่ถึงอีกแล้วครับเดลิกดักไว้ได้อีกแล้วและโยนยาวอีกแล้วครับจังหวะนี้ดักไว้ได้เช่นกันครับผม
Para recuperarla.
เมสซี่
Pase en profundidad Forlán.
ฟอร์รัน ที่เบคแฮม
Beckham.
ไม่ถึงแรดฟอร์ดอีกแล้วผมโดนดักได้โอ้โหเขาก็ดักดีนะผมจังหวะนี้ โดนดักครับผมยังแทงไม่หลุดครับผม ก็ยังดักได้อยู่ครับ
Beckham
เกมเข้าสู่ครึ่ง
decide mandarla hacia adelante.
ชั่วโมงแล้วนะครับผมครึ่งชั่วโมงผ่านไป
Una lección de juego combinativo.
ยังไม่มี ประตูเกิดขึ้นครับยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์แล้วนอยเออร์ออกมาตะคุบบอล ลูกนี้ไว้ได้ครับผม
Parece que se ha pasado un poco de frenada en ese envío.
สั้นมาให้ที่คาร์ลอส ออกมาที่เวล่า
Vieira.
เวล่าที่เบคแฮม
Beckham.
มาที่คาร์ลอส คืนไปให้เบคแฮมครับผม
Intenta colar el balón.
เบ คแฮมถินฟอร์รันลงส่งไม่ถึงอีกแล้วครับผม โอ้โหโดนดักอีกแล้วเอาดักได้เช่นกันครับผม
Vuelven a recuperarla.
มาที่เบคแฮม
Beckham.
ออกที่คาร์ลอสคาร์ลอสจะทำ อย่างไร เลี้ยงวนหนึ่ง
Seguimos sin goles.
ที
cero cero, gafas en el marcador.
คืนกลับไปอ้าวบอลเข้าทางของผู้สู้ครับผมโอ้เมสซี่มาเอาบอลคืนไปได้
Vieira.
เบคแฮมดักได้ลูกนี้ แรดฟอร์ดเบคแฮมยิงลูกนี้โอ้โห เซฟไว้ได้ครับผมโอ้โหโจโจ
Intervenciones así no se ven todos los días. Se pensaba que el portero le iba a llegar ahí, ¿eh?
โอ้ จังหวะนี้นึกว่าหายแล้วครับผม
Pero se equivocaba.
โอ้โดนเซฟไปได้แล้วเปิดมุมลูกนี้อีกหนึ่งจังหวะมองโอ้โหไม่โดน ครับผมโอ
Por la línea de fondo, muy mal pase.
้ วิ่งผ่านเข้าไปก็บอลผ่านหัวออกไปเลยครับผมโอ้ไม่โดนบอลครับแม่กระโดดต่ำไปนิดเดียว ไม่ถึงบอลครับจังหวะเมื่อกี้นะครับ ผม
Van para arriba.
มาดูเกมกันต่อครับ เดลิก เบคเคนไวเออร์วนกลับไปให้ที่
Golpea hacia atrás en busca del portero.
ดี เคอาร์ ดึงจังหวะนิดนึงครับ มีดึงมีดึงครับ ดึงแบบนี้ก็สวยดีครับ ช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับมีดึงนิดนึงแล้วโยนลูกนี้ถึงต่อเลสไหม
Balón templado.
ไม่ถึงครับผมโอ้ดักไว้ได้
Pero que muy bien jugado.
ก่อน
Les ha sacado de apuros.
แม่ เกือบโดนลูกทีเด็ดครับผม
Final del primer tiempo.
โยนยาวจากกองหลังนะครับ
Los jugadores marchan ya hacia los vestuarios.
ครึ่งแรกก็ยังเสมอกันอยู่ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผมผมมีจังหวะยิงแค่
Vamos a ver qué son capaces de ofrecernos en la segunda mitad.
ครั้งเดียวนะครับผม ไอเฮียตูนี่มี จังหวะยิงถึง สามครั้งครับ
Parte va a dar mucho que hablar en el descanso
แต่เข้ากรอบสองครั้งยังไม่เกิดประตูครับผมยังไม่เป็นประตูนะครับผม
Sin goles, pero
เดี๋ยวมาดูเกมครึ่งหลังกันต่อครับ
Ningún equipo ha encajado un gol, así que nos vamos cero cero al descanso.
มาครับ เบคแฮม โดนดักได้โดยลูมินิเก้
La pelota vuelve a rodar.
ดักได้โดยเวล่าอยู่ที่คาร์ลอส
El candado sigue echado y ningún equipo ha conseguido romperlo hasta ahora.
เบคแฮม ออกมาที่เมสซี่ เมสซี่ตบเข้าได้หาแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดทำจริงกับฟอร์ลันลูกนี้แล้วแรดฟอร์ดโอ้โหเลยครับผม
Dirigido de maravilla.
โอ้บอลมันแรงครับกลับไปที่คาร์ลอสอีกทีเวล่า คืนคืนหลังครับผมคืนหลัง
Puyol.
ที่ปูโย คาฟูเมสซี่
Cafú.
ออกที่วีเอ ล่าแล้วเบคแฮมตรงนี้โอ้
Es una delicia ver tocar el balón a este equipo.
โหยืนหันหลัง ครับ โอ้ จังหวะสวยๆครับ ส่งแล้วบอลมันเลยไปหมดเลยครับจังหวะสวยๆทำเป็นปั้นเกมมาสวยๆแล้วก็เสียจังหวะหมดเลยครับผมลูกนี้แรดฟอร์ดก็โอ้โหจะตัดเข้ามา
¡Viera! ¡Messi!
ก็
Ha visto cómo la defensa lo ha hecho mejor que él, porque ha impedido que finalizara la jugada.
ไม่ดี อีกแล้วครับผม ไม่ถึงเมสซี่ แคมเบลก
Pase realmente fuerte hacia arriba.
ระดก ขึ้นไป ติดอยู่ที่วีเอล่า ที่แคมเบล
Está claro que hay una falta de ritmo alarmante en cuanto al nivel de pases, ¿eh?
โดน ตัดได้ครับผมตัดกันไปตัดกันมาครับเกมนี้ยังไม่มีใครได้
Beckham.
จังหวะ
Balón en largo.
เน่งๆโล่งๆไปยิงประตูนะครับมีแต่จังหวะยิงเข้ามาแล้ว หวาดเสียวและเซฟไม่ได้ครับแต่ยังไม่มีจังหวะหลุดไปแบบดวลตัวตัวกับผู้รักษาประตูยังไม่มีนะครับผมยัง
Tenido suerte con esa pelota en profundidad.
ไม่มีใครได้จังหวะดวลกับ
La verdad es que no le pegó con mucha precisión.
ผู้รักษาประตูตัวตัวแบบนั้นนะครับผม แล้วลูกนี้ฟอร์ รันฟอร์รันฟอร์รันไปได้ครับผมฟอร์รันพาบอลขึ้นไปแล้วลูกนี้ยิงก็เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โห
Pueden tener una buena ocasión.
go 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 โอ้โหนึกว่าจะโดนบีบแล้วครับผมลูกนี้ แม่พาบอลขึ้นไปยิงประตูจนได้ครับผมฟอร์รันโอ้โหโคตรโกงครับผม กูสองตัว
Posible colocarla mejor.
เข้าประกบนึกว่าจะ ไม่ได้นะ ครับลูกนี้นึกว่าจะไปไม่ได้แล้วโอ้โหพา
El balón sin mirar a portería, es tremendo. Es de los que siempre tienen en mente dónde están los palos.
บอลไปยิงประตู ได้เฉยแล้วผม
¡Qué golazo!
โอ้เป็นกองหน้าที่แบบไอคอนที่แบบโกงอีกหนึ่งตัวนะครับดีโก้ฟอร์รันนะครับผม ยิ่ง boost เข้ากับทีมแมนยูแล้วด้วยโคตรโกงครับผมฟอร์รัน
Hay cambio aprovechando que el balón ha salido.
มาดูเกมกันต่อครับผมเกมยังไม่จบนะครับ
Parece que el árbitro va a permitir un doble cambio.
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
Puede significar un cambio en el sistema de juego.
ขึ้นนำ หนึ่งประตูแล้วผม เมสซี่
Reanudamos el encuentro con uno cero.
ออกที่เบค แฮม
Bueno, esto es lo que mejor sabe hacer, hacer goles.
เดี๋ยวครับไม่ ถึงแรดฟอร์ดแล้วเปิด
Es que el noventa y nueve por ciento de las veces sacó el regate de su equipo cuando más lo necesita.
ยาวมาลูก นี้ลูมินิ เก้ไม่ถึงเหมือนกันครับผม
Un goleador es este.
ดักไว้ได้โดยแคมเบลลูกนี้บอลอยู่ที่เบคแฮม
Beckham.
วีเอล่า วีเอล่าออกมาที่คา ฟูแล้วก็
Le han hecho falta.
ได้ฟาวครับลูกนี้ ได้ฟาวครับผมลูกนี้ วีเอล่าโดนทำฟาวนะครับเนื่องจากฝ่ายตรงข้ามเข้าบอลช้ากว่าหนึ่งจังหวะนะครับผม เจ็ดสิบนาทีผ่านไปครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่มาที่คาร์ลอ ส
Roberto Carlos.
วีเอล่า
¡Viera!
จะให้กับแรดฟอร์ดไม่ถึงโดนตัดได้นะเมสซี่โยน ยาวอีกแล้วครับลูกนี้โอ้โห
Prefiere jugar el balón en largo.
เขาก็จะพยายามแก้เกมโดยการโยนยาวครับอาศัยจังหวะกองหน้าวิ่งชิงจังหวะกองหลังครับถ้า
Viera. Su rival
หลุดนี่คือเป็นประตูเลยครับผม
bien les puede agradecer el regalito,
เพราะโล่งๆแน่นอนถ้าเกิดหลุด เข้าไป
lo que les da una
แล้วลูกนี้ฟอร์ลันว่ายังไงโอ้โหส่งเข้าไป
de un cero.
ไม่ถึงครับผมโอ้โหเมสซี่ก็ไม่ เข้าหาบอลครับอยู่
Siguen buscando otro gol que sentencia el partido.
หน้าจริงๆแต่เมสซี่ไม่วิ่งเอ้แต่ไอ้ เบคแฮมไม่วิ่งเข้าหาบอลครับจังหวะเมื่อกี้
¡Qué buen balón adelante!
โอ้เสียดายครับผม นอยเออร์ นอยเออร์รอจังหวะนิดนึงครับแล้วก็แต่บอลไปที่แคมเบล
Campbell.
คาร์ลอส เบคแฮมเบคแฮมคืนมาที่วิเอล่า
Vieira.
เมสซี่ กระตุกนิด นึง
Llegamos a los minutos finales con este solitario gol en el marcador.
ที่วิเอล่า ที่เมสซี่ แล้วเบคแฮมลูกนี้ที่ฟอร์ลันฟอร์ลันได้บอลหมุนหมุนหมุนจะยิงโอ้โหไม่
El pase es bueno. La ocasión está ahí.
ได้ยิงครับโดน สะกิดไว้ได้อีกแล้วผม
Me parece que el defensa sería pia, ¿verdad?
แหม พักบอลแล้วก็จะวนก็ไป ยิงครับไม่ได้ยิงครับผม
Tiene una pifia tremenda y lo saben, ojo, ¿eh?
ลูกนี้มาติดที่แคมเบลครับ ผมดักไว้ได้อีกแล้ว
No dudó en interceptar.
แคมเบลค่อยๆจ่ายบอลขึ้นมา
Roberto Carlos.
คาร์ลอสอยู่ที่ บอลอยู่ที่เวล่า
Unos instantes más
เมส ซี่จะเป็น action สุดท้ายหรือเปล่าครับทดเวลาหนึ่งนาที
y habrá acabado el sufrimiento.
ครับผม คาฟูลูกนี้ไปที่ฟอร์ลันแล้วฟอร์ลันก็โอ้โหไม่ได้ครับลูก
¡Esas no se perdonan! Sí, señor.
นี้ไม่ได้ยิงครับผม
¡Qué bien salió al corte!
แล้วก็จบเกมครับผม โอ้ชนะไปเฉียดฉิวครับด้วยประตู
El árbitro pita el final del partido y la multitud
หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับผม
lo celebra. La delantera debería incitar una ronca a su defensa.
โอ้เป็นการ ยิงที่น้อยมาก ครับเกมนี้แล้วก็ ดูครับสถิติการยิงกันนะครับ
¡Qué espectáculo de partido!
สามต่อสองกับสองต่อ
Han tardado mucho en adelantarse, pero al final ha sido mantener ese para llevarse el partido.
สองครับคือสถิติยิงกันน้อยมากครับ เกมนี้รู้สึกว่าจะตันๆอยู่ตรงกลางครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากติดตามฝากรับชมรับเชียร์และกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ